ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกมที่มีวันนี้ผมจะเล่นแบบที่มีชื่อว่า แบบนี้ครับ หรือในอนาคตผมจะเล่นแบบนี้และแบบนี้แล้วแบบนี้แบบนี้ผมเล่นไปแล้วผมไม่เอาหรอกแบบเนี้ยผมเล่นไปแล้ว มัน Brookhaven แล้วก็แบบนี้ทุกแบบเลยครับถ้าเกิดอยู่ตรงโซนตรงเนี้ย แต่แบบนี้ไม่นับนะครับ มาเล่นกันเลย คือมันจะเป็นเกมแนว roleplay คล้ายๆ Brookhaven นั่นแหละครับ แต่เกมนี้ผมเห็นว่ามันอัปเดตใหม่ผมเลยอยากเข้ามาเล่นดูเราโหลดแบบนี้นะครับ มันก็โหลดช้าอีก นี่ครับหน้าอัปเดต นี่ครับหน้าอัปเดตจะเป็นแบบนี้ มาเล่นกันเลย โอ้อย่าลืมกด อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ อย่าลืมผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบพูดเพราะผมมีสมาธิในการเล่น เกมนะครับ ย้ำนะ ผมเป็นคนที่ชอบเงียบเพราะว่ามีสมาธิในการเล่นเกมอ้อสวัสดีเพื่อน นายไม่มีจักรยานเหรอ ปบตีกันแล้วเขาเป็นหุ่นยนต์ก็ว้ายอย่าตามมา เพื่อนของเราที่น่ากลัวจริงๆครับ ผมอยากมาดูบ้านใหม่มากเลยครับ นี่คือจักรยานของผมครับมันขับขึ้นไม่ได้มันเลยขับแบบนี้ครับ ขับทางแบบที่ก็ได้ครับขับขึ้นภูเขาก็ยังได้นะครับ ลืมบอก คือด้านบนภูเขานะครับมันจะมี achievement อันหนึ่งครับเดี๋ยวผมพาไป ชิบอะชุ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 บชุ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 บ ขึ้นไม่ได้ครับต้องใช้เท้าต้องกระโดดขึ้นครับตึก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  นี่ครับมันจะมีกล่องกับธง เปิดดูที่เอาได้บ้านนะครับ หลายคนเลยสงสัยว่า อันนี้มันเก็บไม่ได้หรอกที่มันเก็บได้นะครับนี่ แล้วผมก็ไม่รู้ว่าเอาไปทำอะไรได้เอาไปขายก็ไม่ได้เอาปลาทิ้งใส่นอกหน้าต่างก็ไม่ได้ เอา ปลาใส่โลมาก็ไม่ได้หรือเอาไปบริจาคให้คนอื่นก็ไม่ได้นะครับ หรือว่ามันเอาไปทำ โลเพ คือแบบถือแท่นโตไว้ให้คนอื่น ใช้แล้วก็ โดนตำรวจยิงตาย อาจจะใช่นะเอ้ยเพื่อนอย่าอย่าอย่า เราสร้างแล้ว นี่ครับบ้านหลังใหม่ โอ้สวยงามอลังการการสร้างเราเข้าไปดูในบ้านกันดีกว่าครับ เดี๋ยวขอเปิดตัวแบบนี้ก่อนครับ นี่คือบ้านหลังใหญ่นะครับ มีตู้เย็น แล้วก็มี เครื่องทำอาหารมีไมโครเวฟมีที่ปั๊มน้ำ แล้วก็ยังมีตุ๊กตาสุดน่ารักอยู่ตรงนี้ด้วย แล้วก็ยังจะมีทีวีด้วยครับ มีไฟมีเปียโนให้ไว้เล่นเล่นได้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมเล่นให้ดู สุดยอดเลยเพื่อน อ๋อผมลืมบอกครับในอัปเดตที่แล้วอะ รถไฟตรงเนี้ย ว่าทุกคนอาจจะสงสัยว่ามันเกี่ยวกับรถไฟตรงนี้ทำยังไง มันเกี่ยวครับเกี่ยวตรงไหนเหรอ เพราะว่าไอ้รถไฟเขา อัปเดตก่อนอะ มันเป็นอัปเดตน้ำท่วมรถไฟใต้ดินครับ มีจดหมาย โอ้โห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 ลบทิ้งเลยครับผมไม่สนใจ นี่ครับรถไฟใต้ดิน อัปเดตครั้งที่แล้ว คือรถไฟน้ำท่วม นะครับน้ำท่วมรถไฟใต้ดินทุกคนอาจจะไม่เห็นภาพนะแต่ทุกคนอาจจะเห็น ภาพ ในหน้าปกอยู่แต่ไม่ได้เข้าเลยใช่ไหมครับ คือภาพที่หน้าปกก็เหมือนกันอ๋อสวัสดีเพื่อน จะไปไหนเหรอไปด้วยเพื่อน เพื่อน เพื่อนรอด้วยขึ้นรถไฟไปเลยครับ ไปเลยรถไฟ เดี๋ยวผมอยู่ใน เลือกดาบพิฆาตอสูรนะครับตื้อตื้อตื้ออ้าเพื่อนเพื่อน อย่าทิ้งเราไปแบบนี้สิเพื่อน เพื่อน ขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปก็ได้ครับ เกมนี้มันมีรถมอเตอร์ไซค์อยู่ครับเพื่อนรอด้วยเพื่อนเพื่อน ผมไม่ไปไม่ทันอีกแล้วครับ เพื่อน รอด้วย เพื่อน รอด้วยเพื่อน โอ้โหผมจะไปถึงอีกล้านปีข้างหน้าครับ รถไฟความเร็วสูงมันไปเร็วจริงๆนะครับช่วงนี้ ประเทศไทยไม่ค่อยมีนะครับรถไฟใต้ดินเนี่ยแต่ประเทศ อังกฤษเนี่ยก็ยังจะมีอยู่นะครับ เรื่องเศร้าไปแล้วก็ถ้าเกิดใครอยากไปดูรถไฟใต้ดินของจริงครับ ผมก็เหมือนกันผมอยากไปอเมริกาตั้งนานแล้ว ตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยผมอยากไปเลยเนี่ย ผมอยากเห็นรถไฟใต้ดินของเช เพื่อน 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 หลายคนอาจจะ คิดว่ามันอาจจะ รถไฟชนพี่แน่เลย จริงๆก็น่าจะใช่นะครับ ผมขับรถมานี่ผมจะตายอยู่แล้วสิ นั่นผมรออยู่ดี อ๋อมันจะวนใช่ไหมถ้าเกิดผมวนผมจะขับกลับ เพื่อนจัดมาแล้ว ผมลืมบอกครับสถานที่แบบเนี้ยทุกคนเลยคิดว่ามันเป็นทางตรงใช่ไหมครับไม่ใช่ครับมันคือทางวงกลมวงกลมครับ เหมือนจะที่เพจที่อันนี้เลยครับแน่ๆมาทางนี้เลยครับเป็นกลมๆสามเหลี่ยมที่ แต่ที่อเมริกาไม่ใช่แบบนี้นะครับที่อเมริกาคือเขาจะแยกเป็นสถานที่หลายๆที่นะครับ มาเลยมาเสียเวลากับรถไฟมากเลยเราไปดูบ้านใหม่กันดีกว่าผมยังไม่เคยไปดูชั้นสองเลยนะครับ เเนี่ยไม่ใช่บ้านเราเด้ อันนี้เป็นซุปเปอร์มาร์เก็ต ผมนั่งรถไฟกลับดีกว่าไปดิ งั้นผมกลับบ้านแล้วนี่ไงบ้านผม ผมลืมอ่ะหน้าตาผมอุบาทมาก ผมไม่เข้ากับบ้านนี่เลยบ้านดูสวยงามแต่หน้าตาของเจ้าของบ้านไม่น่าเข้ากันเลยครับ อุ้ยมาแช่น้ำดีกว่า เปิดน้ำสบายสบู่ สบู่สบู่ ผมปวดหัวกับเกมนี้มากเลยครับ เราขึ้นมาชั้นสองว่าที่นั่นว้า ปุก ตกเตียงเลย โอ้ยมีคอมด้วย เล่นเกมก่อน แป๊กแล้วแป๊ก โอเคครับ ดูดิผมก็แบบไม่ค่อยสบายครับ แต่ขอไปเลยครับได้ยินเสียงแบบจมูกมีเสียงจามครับเสียงไอ ที่จริงผมไม่ได้ติดโควิดนะครับที่จริงผมแค่จามเฉยๆผมตื่นมาตอนเช้าผมเป็นแบบนี้ทุกที เฮ้ยบันได ขึ้นมาชั้นสองแล้ว ชีวิตมันไม่มีความหมาย ตัวแค่ตัวตายดีกว่า ชีวิตมันไม่มีความหมายหยุด ปึ๊ก ตาย ตายแล้วเสีย ชีวิตมันไม่มีความหมาย ชีวิตมันไม่มีความหมาย ผมเป็นบ้าเลยเนี่ย ผมจะคิดสั้นในชีวิตจริงก็ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเขาก็เรียกว่า คนคิดสั้น เก็บตู้ เก็บตู้ มันคือร้านเกมไม่ใช่เหรอครับแต่เมื่อเขาอ่านว่าเก็บตู้ภาษาไทยที่เป๊ะห่วยมากจะบัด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 เออ รถดีกว่า แมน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 ชิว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 แมนแมนเล่นบ้าเลยเนี่ย อูบ้านเพื่อนนี่เป็นเค้กน่ากินจังเลยคือมากินดูกัน คุณผู้หญิงทำไมคุณไม่ให้ผมกินเค้ก เราล็อกบ้านเอาไว้นะครับ เดี๋ยวในอนาคตผมจะทำไลฟ์สดด้วย โอ้สวัสดีเจ้าตุ๊กตา กองไฟกองไฟกองไฟ กองไฟกองไฟกองไฟ กองกองกองไฟไฟไฟ กองกองไฟไฟ ปอกกอกไฟ กองกองไฟกอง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 ไฟที่ผมทำอะไรบ้านโบด วันนี้ ผมจะมาทำ3 2 1 action วันนี้หิวจังเลยไปกินข้าวดีกว่า เปิดตู้เย็น ไม่มีอะไรกินเลย ทำอาหารดีกว่า ทำอะไรกินดีนะ ฉันคิดไม่ออกเลย เพราะนั้นเอาเป็น อันนี้ละกันบะบะเซ็ตบะบี ทอดลงไปเพื่อความอร่อยอร่อย กินหอมหอมเตะจมูกมาก ผม ทำไมผมตั้งท่านี้มา ปวดขี้ปวด หน้าตาน่าเกลียดมากคุณดูแก หน้าตาผมน่าเกลียดไหม หน้าตาน่าเกลียดไหม นั่งดีๆ เออ กิน อร่อย กินน้ำดีกว่า ติดคอติดคอเฮ้ยไม่มีน้ำกินเลยแต่จะปัดกินเองก็ได้ น้ำส้ม ผมทำเสียงอะไรเมื่อกี้ดื่ม อร่อยมาก ขอบคุณอาสุดที่รัก วันนี้ผมจะมาทำ พอเถอะ โอเคครับวันนี้ผมจะมาทำน่องไก่ขาตูดมา ผมทำคลิปที่ห่วยมากเลยนะคลิปเนี่ย นี่มันเป็นคลิปที่ห่วยที่สุดในโลกที่ผมเคยเจอมาแล้ว กิน ผมทำเสียงอะไรเมื่อกี้ ทุเรศมาก เราไม่มีชั้นสามเนี่ยมันมีบ้านหลังนึงมีชั้นสามอ๋อนี่ไงชั้นสาม เดี๋ยวเบอร์ผมจะขึ้นไปเลยยังจะไม่ได้สำรวจเลย อู้ห้องน้ำ ที่ผมสำรวจแล้วจับได้ อู้ ห้องนอนเตียงนอน เฮ้ยเดี๋ยวชั้นสามที่ปกติ ชั้นอ๋อที่ผมมาโอเคห้องนี้ล่ะ อ๋อไปห้องเดิมทะลุกันมาเฉย ขอโทษดีครับ เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงอะไรไม่รู้ป้อง ตรงหลังบ้านของเล็กๆของผมครับ ผมกลัวมากเลยว่ามันจะมีตัวอะไรมาฆ่าผัวผมไปหรือเปล่า ชีวิตนี้ไม่มีความหมาย การปีฉันจะสูดของจริง ชีวิตนี้มันไม่มีความหมายเดี๋ยวก่อนเพื่อนเดี๋ยวก่อนใครเรียก เพื่อนตายอย่าคิดสั้น ไม่ฉันจะคิดสั้น กล้ากลัวโลกในแทนหัวลาย ผมทำบ้าเลยเดี๋ยวเมื่อกี้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอพอแค่นี้แล้วกันนะครับ อ้ออย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้บายจบกันด้วยไอ้ภาพไอ้หมอนี่ตายนะครับบาย